เฮ็ดอย่างนี้ทางนั้นเหรอ คือใต้โคมใต้หยังทางแน่แท้
ไฟบ่มา
ไปบ่มา
ไฟบ่มาย่างใส่หมู ให้
มันมืดแม่นบ่
โดยมันบ่มันบ่มีไฟ
ไปรับ
มันมืดไฟดับไฟดับ
แต่
อ่าเฮ็ดกับข้าวเช้ากินก่อนข้าวเช้าข้าวเที่ยงอยู่ในนี่เลยโอ้ยบ่แน่เบื่อพี่น้องเลย
มันมืด
โอ้ยสบายดีเด้อเด้
เฮ้ยสบายดี
อ บ่แม่นว่าใต้กบใต้เขียดนะ
ใต้
ยังยังไฟใต้ใส่หมู ต้องย่างใส่หมู
ใต้อยู่ในเตาหั่นติ
โดย
การการอยู่น้ำเตาบัดนี้
แม่น บ่ยากนะฝนตกหมูลำให้ลำหน้าเจ้าของบ่ได้ยาก
อืม
อ่า ปิ้งใส่หมูกินอยู่เรื่องนี่แหละ
บัดยามบัดยามเกี่ยวเพิ่นน่าจะสิยากอยู่ดอก
เฮ็ดนะ โดย เอา
นะ
ไป
ไป ไปเยอะ
ระวังนะออกมาพี่ระวังหมากินได้อยู่นะ
เนาะเอากันทางนี้นี่กับข้าวน่ะ มีแจ่วพริกย่างใส่หมูตำกุ้ง กับหน่อไม้อึ้งเถอะมาแต่เมื่อคืนนี่ไปต้ม บ่ค่อยจืดปานใด ทักทายสบายดีเด้อปลาดุกเด้อผมมาพอกันอีกแล้วกับซองแม่น้องนี่เน่ คือเก้าวันนี้ก็ <coughs> ข้าวเช้าน้ำกัน บรรยากาศฝนตกดินน่ะ ฝนตกดิน เน่เอ้ย เน่ กินข้าวบ่ลูก มืดมันก็ได้ออกมากินข้าวข้างนอก <laughs> เอาหน่อยหาจับหน่อไม้ก่อนเลย กินได้ยังบ่ลูก มันบ่ค่อยจืดปานใดลูกเอ้ยนะ สวัสดีป้าลุงงามๆก่อนเด้อลูก สวัสดี ใช่น่ะคันบ่ หมุดกัดบ่ลูก หมุดกัด ใช้เบิ่ง นางลงนี่เด้อนางนี่เด้อนางลงลูกล่ะ นางถามแม่เด้อ นางเฝ้าเด้อเดี๋ยวมามากินเด้อ
จะเอ๋
นี่คือ น้ำจ้า ปึ๊บ จะบอก จะบอก ไหนเด้อปลาลงเด้อ จะบอก
อ้าว
ปึ๊บ
โอ้กินมันคือตุ๊
อยากกินอันนี้นะ
อืม มาพี่น้องมากินข้าว เช้าข้าวเที่ยง น้ำกัน ฝนตกดิน ว่าสิไปเฮือนน้องกึกับ ฝนเช้าพุ่นแหละ
เอาเออน่ากินแท้
นะ
ตั้งชื่อแล้วไม่ไว้เลยเลยนะ
เวลาน้องน้องมันไม่ใช่ว่าอย่างมันก็ว่ากึกึนะ
อ๋อก็ได้ เอาละน้องกึไป
อย่าพ่อนละ
เดี๋ยวแล้วเปลี่ยนชื่อแล้ว
อย่าพ่อนที่ให้
ให้หมอบ่
แน่ วันนี้จะโทษมาชวนอยู่แต่เช้าคุณพี่น้องเอ้ยแต่ว่าลุงบัด ยังไม่ทันได้กินข้าวกินน้ำยังไม่ทันเห็นอย่างอยู่ ทำแจ่วไม่ต้มชุดแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านเฮา
เดี๋ยวข้างอีกยังขมอยู่ เนาะ มันขมอยู่เนาะ
เฮ้ย
การเก่ากินขมได้เนาะ
มา แจ่วพริกสดอ่าปลาแดกตอน
มันเผ็ดอยู่บ่ เป็นแห้งอยู่บ่
ธรรมดา
ได้กินหลายแล้วไม่รู้เลยเสียท้องอ่ะ ได้กินหน่อไม้ตั้งแต่ไรยอด ประมาณเสีย ตีสองเลย อีไปอีมา
เสียบท้อง
แม่น เกาะท้องดังปุกปุกปุก กุ้งมาลูก กินไปหลายตัวแล้ว <laughs> อยู่มองเก่า โอ้ เอามาเข่า เอาเข่าบ่ลูก มาเอาโอเคโอเคมาเอา
ย่างใส่หมูแซ่บๆเลยพี่น้องนะ
ค่ะคุณ
โอ้ย
มองตกเลยลูก
แม่น้องนี่ไปเลยป้าไปซื้อปุ๋ยไปใช่ไหม
เรื่องฝนตกหนามนี่เนาะ หนึ่งนะบ่ เงา ต้นผักคือคนเท่านี่แหละ โดย ฮะ
อ๋อ
มันยังก็อันนี้บ่ จะสิหยำได้บ่
อืม
มันหยาบ
แซ่บ
มันต้มจะได้ฮอด
สุกอยู่เมืองฟ้ามีแต่แดดกับฝนพี่น้องเอ้ย สุกอยู่เมืองคนกินแล้วก็นอน
มันจะบินพักสิ
ด้วย
พาไปซื้อปุ๋ยไว้แล้วนะขี่รถได้ไป
อืม
รถก็เงาไหน ถ้าเป็นอยู่บ่
รถไถนะ
อืม
ลืมเลยนะ
บ่ไป
นอกดีเลยอืมการลงคลองกับเพื่อนนี้
ไม่ได้ทำให้กับเธอ
ดูหันพ่อใช่ไหม หรือว่าดีอ่ะ
ไม่ได้คำเดียว คือใช้
เอาเขาตอนออกไปเขาก็ซื้อแล้ว เป็นยัง อืมอืมเนาะ
มืออนจากมือน่ะ เออเนาะ
อืม พารถไถไปหันจะโชว์ เนาะพี่น้อง เมื่อขับจะปีได้จะเราดูแลมึงไง ถ้าจำไม่ได้ว่าว่าขับไปขับปีนั่นอยู่อยู่หน้าฮะ ที่ว่าปีว่าตอนนั้นว่า
เดี๋ยวปีเนี่ยบ่
เออ
เหมือนเจ้าเนาะ
เรื่องหาว่าบัว รับรับไม่โคกอ่ะ
ตอนไปเอาพื้นนั่นบ่
ด้วย เอาพื้นเอาแล้วหัวพื้น
เดี๋ยวตัดเดี๋ยวตัดไม่ได้ทั่วเนาะ เราไปเอาไม่รู้จะไปกับอาว่าบ่ไม่หลายเนาะ
อะไร
อืม จำได้บ่ลูก ได้บ่ หืม เอาอีกบ่ เอาอีกบ่ รับปะ
อืม
นี่แล้ว นอนรับปะ นอนนอน
โอ้ย
เดินมา เอาเราจะไปหายูริแล้วไง
อย่างเงี้ยพ่อลูก จะไปหายุริ
หายูริ
บ่
คือดินน้ำกันอยู่นอกดิน
เป็นไงจะตีกันบ่
ไป แบบยืมไปกันไปกันมาอยู่
เวลาเอื้อยจุตีน้องเนาะ น้องตีเอื้อยบ่
นี่ไง ทำไก่
นี่ห่างกันสิบเดือนหมดเลย
พอดีเดือนนี้ได้ดีกว่าครบปีสองปีอยู่ดิ นี่ใช่เอาสี่ดิ
นี่เดือนหน้า
อืม
เดือนหน้าสามปี
เดือนหน้า เป็นสิงหา กรกฎาสิงหาเนาะ
อืม
เดือนแปด
สามพรรษาเลยบ่
อืม เดือนท้ายสองอ่ะ ยิ้มเปื่อยเปื่อยเฮ้ย เอ้ยเพิ่นเบิ่ง นี่ คือลูกครึ่งแท้บ่
เนี่ยคือเปวะ
เอาไอ้นุ่น
อ๋อ
หมู่เพิ่นเบิ่งกันแหละหมู่เพิ่นเบิ่งเอ้ยเบิ่งกันแหละ คือลูกครึ่งเพิ่นล่ะลูกครึ่งหยัง ลูกครึ่งแบบ ข้างแล้วล่ะเบิ่งโค้งหน้าโค้งจมูกเพิ่นล่ะโอ้ เบิ่งพอล่างแม่บ่
เห็น เจ้าเห็นนุ่งเฮิมแต่ยังบ่าวตะกี้มั้ย
เออ เป็นเสือแล้วลูก
เอาป้าป้ามา
อยากกินแล้ว พอพอ เอออันตอนน้องมากับตอนนี้นะคือกันเด้ กินเดียวกันเด้
บอกเดียวกันเลยอ่ะ
อืม
กุ้งไหมลูกเดี๋ยวพ่อไปพริกใส่หมูไป
ความสุขจากอาทานไปเลย
โดยโดย
ทานต้มน้ำมันต่อ มึงขังมา ตกหาตกแล้วตกแล้ว มานั่งนกมานั่งกับเปียกคนดินนะนั่งนก อืมไปถึงก้านบ่น่ะ ก้านใส่ไหม ทานได้บอก
บ่
เบิดแล้วบอก
ยังแต่ตอนนั้นมันน่ะ สมัครแบบยาวๆกับดึงแบบยาวๆแล้ว อ๋อ
แต่หมูต้องกินตอนร้อนเนาะ
แม่น บ่ฮ้อนบ่แซ่บเลยสมุน
อืม
มาพี่น้องมา
แต่มันเกิดเกิดน้ำเปลว น้ำเปลวคือตัวสายใหญ่อะนะ มาลวกก่อน แล้วก็มาล่างอีกแบบ เผ็ดคือจามนะพ่อ
เนาะ
แซ่บอยู่แรงกับ
แซ่บ ขนมล่างสะอาดเนาะเกลือ
แม่น
มันบ่กุย
บอกคุยมันไม่แซ่บอยู่ได้ มาย่าง เห็ดเป็นไม้เป็นไม้ ทุกไว้อีกแล้ว
อืม
งานลังทวนแล้วลูก
อืม
โอ้ย
อาจารย์อยากเป็นสาวก้านกบก้านเขียดเลย
สาวกันกูบอก อยากจะไปไกลกูบอก ตกแข่งกับพ่อบอก
ว้าย อืม กั้นใส่หมูว่ะ
ไปทางเหนือฝนตกบ่ขึ้นไป
ตก
ทางเหนือจะไม่ได้เขาเป็นเห็ดอะไรเนาะ นานะ เขาให้กันบ่
ขอให้
ไม่หลำเป็นบ่
ดำก็มี
หลำแบบนี้สิ
แต่ไม่น่ากับดำ อ๋อ
ออกมาออกมา ออกมา อืม เราเขาห้าที่ได้สามลายเลย เน่า
น้ำไหลโพดวะ
ฮะ
น้ำไหลโพด
มันเน่าใช่มันบ่ขึ้น เบอร์มันใหญ่เลย สี่สิบมัดขึ้นไปละ
อ๋อให้ได้เลย
ในหน้าสาว มันจะลุงก็ ก็กระเดาลงไป เอาดูขาว
ว่าปีนี้เพราะว่านชาเพราะ
หน้าใครก็เป็น
ผลมันดี
อืม
ทำบ้านทำหน้าบอดี้น่ะโอเคเลย
เออแล้วท่านนี้ก็ได้ น้ำเน่าแบบ
นะ
ความหน้าบอดี้นะบ่เน่า หน้ายาดูดีกาส่งเป็นก้าร้อยผมมัดเลย ไอ้ก็ชอบร้ายตัวนี้นะ ไม่หมองคมกับมือเนาะ
อืม
มันคมมันนะกินกันเนาะ ทำลำนี่แหละ
ไข่ครบมาก มันตัวครบเขาเลือกไว้อยู่ ลักษณะเขาต้องได้ออก ทั้งนี้บุคม ทีนี้ก็คมนี่พอกิน
ก็มันกินแล้วกินใส่
<coughs>
กินมันก็ลายมันกิน กินใส่ เขาลูกเอ้ยจะอมให้จะอมแล้ว มันต้องคือจะได้ไปบ่ ไปสามคน
ไม่ได้ไปกับมืออื่นหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เฮ้ย
เบิ่งให้สุดท้อง แหม
อันนี้เพิ่นก็ไปอยู่เพิ่นโทรมาชวนอยู่หั่นตอนนั้นบ่ทันได้กินข้าว
งานแต่งตัวถ่ายแล้ว
อืม เพื่ออาบน้ำอาบในครับ
เอาคืนเจ้าเราไปรับไม่เท้า
ยังพ่อเนาะ
<laughs> เราไปเถาใหญ่มากแล้วแล้วดีขึ้นแล้ว เอาไป แล้วเช้าเมื่อยอ่ะเลยอย่ามาก
อ้าว
หมอก็เลยให้ออก หมอก็แล้ว เราเจอคนไข้นะ ไปอยู่ต่อไปอยู่เหรอ
มันแออัด
แม่
ที่เพิ่น
เบิ่งแล้วกินข้าวกินน้ำแล้วนอน
เพิ่งซื้ออยู่นั่นอยู่ได้กินไปหายแล้วกิน กับแนวมัน
ก็ชื่ออย่างเนาะ <laughs> ก็จะหลายแค่แต่หมูกับไก่เลย
ที่บอก
อืม หรือ
ทำไมยังขมแห้งเลยนะเนี่ย
มันขมอยู่
ตัวคมตัวตัวคม อ่า
อย่ากดน้ำดิ่นนะลูก อย่ากดแต่น้ำดิ่นนะเพื่อน อย่าดิ่นได้ช่วยเช้าหัวอย่าดิ่นไหม มักดิ่นนี่นะเพื่อน ที่อาบน้ำกับเบิดเอาไปซิ อยากเช้าหัวก็ไปอาบน้ำนี่ กดดิ่น ล้างมือเลย รีบไป รีบไป พอจะอิ่มได้ห้องกัน แล้วนี่
อ่า ว่าขมปากใช่ปะ
ผมเป็นบ่กินน้ำใหม่ได้มันกบ
เออ
ไม่
ไม่บ่มีบ่อยู่ในตู้
กินวิตามินกินบ่ละ
กินลูก
กินซีจ้ะ
อิ่มแล้วเจ้า
กินแล้ว อย่าลูกอย่ากดนะลูกนะ
<laughs> โอ้ย
เน่เน่ อย่ากดนะเด้
จ้ะ
โอเคสะได้เวลาเวลาแล้วบัดนี้
อือฮึ
กะอิ่มเลยเด้
โดย นะเพื่อนๆเลยเนี่ยขอบคุณคุณอะไรเนาะอยู่ดีมีแห้ง
ลาไปดูไปก่อนเด้อกันคลิปหน้าเด้อป้าลุงเด้อนี่สบายดี